สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้อง พี เอฟ ซี และผู้ติดตามทุกท่าน วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมการทำนาย ไพ่ยิปซีของคนที่เกิดวันเสาร์นะครับคนที่เกิดวันเสาร์ดวงชะตาของท่านเป็นอย่างไร ก็แวะมาชมได้นะครับ ดูไว้เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตนะครับ ดูไว้ใช้ว่าใส่บาแบกหาม ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนการดำเนินชีวิต ต้องอยู่บนความไม่ประมาท เพราะฉะนั้นถ้าท่าน มีไกด์ไลน์มีแนวทางในการใช้ชีวิต ท่านก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างราบรื่น ครับ ทำนายตั้งแต่วัน ที่ หนึ่งมีนาคมถึงวันที่เจ็ดมีนาคมนะครับ เริ่มกันเลยครับจากไพ่ใบแรก ใบที่สอง และก็ ใบที่สาม เราทำนายระยะสั้นเราก็จะ ทำนายกันแค่สามใบนะเพื่อนๆใบแรกเป็นอะไรเอ่ย กับมาดูกันเลย ใบแรก เป็นไพ่ The Sun คนที่เกิดวันเสาร์อาทิตย์นี้ ท่านจะมีความ สุขสม อารมณ์หมายในทุกๆเรื่องนะมีชัยชนะ มีความก้าวหน้า มีความสำเร็จ นะครับ ในทุกๆเรื่องนะท่านอาจจะมีลาภลอยเข้ามา ในวันเสาร์ต้นเดือนนี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้ามีโอกาสได้เสี่ยงดวงก็ลองเสี่ยงดวงเสี่ยงทายกันดู ท่านอาจจะได้รับลาภลอยก้อนโตเข้ามานะครับ ไพ่ใบที่สองนะครับ เป็น The Star โอ้โห คนที่เกิดวันเสาร์ต้นเดือนนี้ มีความราบรื่นสดชื่นมื่น ลาภยศเงินทองความรัก เข้ามาเต็มเหนียวนะครับ ถือว่า เป็นต้นเดือนของคนที่เกิดวันเสาร์ได้ชื่นมื่น กันอย่างท่องแท้ ไพ่ใบที่สาม ไพ่ ราชินีโอ้โห แม่เจ้า หน้าไพ่อย่างนี้พูดอย่างอื่นไม่ได้แล้วแหละ เป็นไพ่ของคนที่มี ความสุขความร่ำรวยความมั่งคั่งความประสบความสำเร็จ ไม่ว่าในอาชีพการงาน ไม่ว่าความรักสุขภาพร่างกายแข็งแรง การงานการเงินการทอง เพื่อนพ้องน้องพี่ครบครันนะครับ เพราะฉะนั้น เป็นนิมิตหมายอันดีของคนที่ เกิดวันเสาร์ต้นเดือนนี้ ท่านจะเก็บเกี่ยวแต่ความสุขความเจริญความสำเร็จความ มุ่งมั่นปรารถนาคิดหวังสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จ ดังที่ปรารถนานะครับ แม่ เจอหน้าไพ่อย่างนี้พูดไม่ออกเลยคนที่เกิดวันเสาร์นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับคนที่เกิดวันเสาร์ ในช่วง สัปดาห์นี้นะครับ ขอให้ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังถึงแม้ว่า หน้าไพ่หรือโชคชะตาของท่าน จะบ่งชี้ถึงความสำเร็จความร่ำรวยความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์อย่างไร แต่ก็ไม่ควรประมาทในการใช้ชีวิตเพราะความไม่แน่นอนคือความแน่นอนเพราะฉะนั้นก็ ให้ ใช้สติในการใช้ชีวิตนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกับฝากกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์ไปด้วยใครที่ ยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ